โสดนี่ออกทรงพิมพ์นิยมนะคุณ
เนอะ
ออกแนวแบบสไตล์โอปป้าจะญี่ปุ่นก็ไม่ใช่จะเกาหลีก็ไม่เชิง
ดูสิแบบเด็กอ่อนมากตายังลืมแบบไม่ไม่ครบเลยอะ
ไม่ใช่ฮะตาตาตีนะฮะ ดูจมูกเขาเนี่ยฮะจมูกโด่งนะจมูกขนาดนี้ไม่รู้ว่าจะแมทจะขนาดไหน ว่าแต่จะแมทคืออะไร
ค่ะแบบอยากให้สอหอมาตรวจค้นตัวเลยนะคะอุ้ยกางเกงขายาวแต่ว่ามีอะไรเลยมาปะคะ
เชือกรองเท้าเขาฮะ
อ๋อ เชือกรองเท้าค่ะ
ใครจะมายาวเลยขาคุณก็บ้าบอกผมนึกว่าพอต้นหอมไม่อยู่คุณเป็กกี้มาจะทำงานง่ายขึ้น ประสาทหนักกว่าเดิมอ่าต้อนรับคุณเป็กกี้
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีเอ้ย
ครับผม
อะไรอะ เอาเลยนะ เออน้ามีเรื่องมาคุยอะค่ะคือ <coughs> ต้นหอมติดแขก
ต้นต้นต้นหอมติดแขกหมายถึง
มีผู้ชายมาซื้อตัวแล้วต้องไปแล้วด้วยตอนนี้เลยเพราะว่าผู้ชายมาจากต่างประเทศแล้วเขามาทางเส้นทางธรรมชาติแล้วเขามาได้แป๊บเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคุณคือถอดไอ้ที่คอออกเลยคือคือ
ค่ะ เตรียมเตรียมตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วบอก
คือคุณจะยังไงคุณก็รอเสร็จรายการแล้วคุณก็ไปดิครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเราเคลียร์เองเธอเดี๋ยวเราจัดการให้นะนะอย่าว่าอย่างงู้นงี้เลยเดี๋ยวไปเคลียร์ให้เพราะว่าต้นหอมอะเขาติดจริงๆต้นหอมเนี่ย
โอเคได้ เอาไปเลยฮะ
เร็วมาก
แล้วยัง เอาเฮ้ยแล้วยังไงอะแล้ว แล้วใครทำงานอะ
ก็เขาติดแขกก็มีคนที่ไม่มีคนซื้ออยู่คนหนึ่งอยู่ตรงนี้ก็ต้องทำงานให้ล่ะค่ะ
อ๋อ
ใช่เพราะว่าบอกได้เลยว่าไม่เน้นขายเน้นฟรี
โอเคงั้น
ค่ะ
ถือว่ายกฐานะจากเลิฟกูรูปกติต้องนั่งทางนั้น
ค่ะ
ตอนนี้เป็นพิธีกรรับเชิญแล้วกันอ่ะคุณเป็กกี้ครับผม
เฮ้ยก็ ขอบคุณค่ะ
โอเค
เอาอย่างนี้อย่าเรียกว่าเป็นพิธีกรรับเชิญอาจจะเป็นตัวหลักเลยก็ได้เพราะว่าอันนั้นอาจจะไม่กลับมาอีกเลยค่ะ
ฮะ ฮะ <laughs> เอาอย่างนี้อ่ะผมอธิบายก่อนในเมื่อคุณมาเป็นพิธีกรรับเชิญแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
นี่คือซีซั่นใหม่ Take Me Out Thailand คุณแม่ขอเลือก
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าผู้ชายที่มายืนตรงนี้ได้ทั้งแม่ทั้งลูกไปเลยเหรอคะ
ไม่ใช่อย่างนั้น
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้ได้แพ็คคู่
อ๋อนึกว่าแพ็คคู่
ก็ได้เป็นไปเดทกับลูกสาวแหละแม่มาช่วยสกรีนเพราะปกติสมมติว่าผมคบผู้หญิง
ค่ะ
ผู้หญิงกับผู้ชายจะคุยกันก่อนพอมั่นใจคุณก็ค่อยพาไปเจอแม่คุณแต่วันนี้เราข้ามขั้นตอนคือพาแม่มาช่วยดูเลย
ค่ะ อ่า เจอแม่เลย
นั่นแหละฮะ
แอบขนลุกเหมือนกันนะ
ทีนี้ในส่วนของหนุ่มโสดเหมือนเดิมฮะก็จะโผล่มาจากกระสวย
อุ้ยเขาชอบคำว่าโผล่จังเลยอ่ะ มัน มันดูแบบ ว้าวว้าวว้าว
<laughs> มันดูแบบแพรมออกมาอะไรแบบนี้
<laughs> อ่ะใช่
หนุ่มโสดคนนี้เนี่ยถ้าจะให้
ค่ะ
spoil สักนิดหนึ่งใช้คำว่าหลานคนดังแล้วกัน
ซุปเปอร์สตาร์
อ่าหลานคนดังแล้วกันแต่จะเป็นลูกหลานใครเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีเพราะนั้นมาเลยครับคุณแม่คุณลูกหนุ่มโสดคนต่อไป
ค่ะ มา
โอ้โห
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะคะหนุ่มโสดของเรายาวมากเลยนะคะ
เอาแล้วฮะ หมายถึงอะไรยาวฮะ
เออตัวเขายาวมาก
เรียกว่าตัวสูงดีกว่าฮะ
อ๋ออ๋อโอเคตัวสูง
โอเค
ค่ะ
อาจจะดูแปลกๆนะถ้าเราจะชมใครว่าเออคุณตัวยาวดีจัง
โทษนะคะยาวถึงเก้านิ้วไหมฮะ
ว้า
หมายถึงส่วนสูงอะฮะ
อ๋อน่าจะ <laughs> คนอะไรสูงแค่เก้านิ้วคุณจะบ้าเหรอแต่เท่าที่ดูหนุ่มโสดนี่ออกทรงพิมพ์นิยมนะคุณ
ค่ะ เนอะ
ออกแนวแบบสไตล์โอปป้าจะญี่ปุ่นก็ไม่ใช่จะเกาหลีก็ไม่เชิง
ดูสิแบบเด็กอ่อนมากตายังลืมแบบไม่ไม่ครบเลยอะ
ไม่ใช่ฮะตาตาตีนะฮะ ดูจมูกเขาเนี่ยฮะจมูกโด่งนะจมูกขนาดนี้ไม่รู้ว่าจะแมทจะขนาดไหน ว่าแต่จะแมทคืออะไร
ค่ะแบบอยากให้สอหอมาตรวจค้นตัวเลยนะคะอุ้ยกางเกงขายาวแต่ว่ามีอะไรเลยมาปะคะ
เชือกรองเท้าเขาฮะ
อ๋อ เชือกรองเท้าค่ะ
ใครจะมายาวเลยขาคุณก็บ้าบอกผมนึกว่าพอต้นหอมไม่อยู่คุณเป็กกี้มาจะทำงานง่ายขึ้น ประสาทหนักกว่าเดิม